บุตรชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้เรียกร้องพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะผู้สนับสนุนได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบหากว่าม็อบเลือกใช้วิธีการเคลื่อนไหวที่รุนแรง นายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้โพสต์ เฟซบุ๊ก มีเนื้อหาว่าเรื่องวุ่นวายทุกวันนี้มีสาเหตุมาจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เกือบทั้งหมดพร้อมตั้งคำถามสี่ข้อว่าการป่วนบ้านป่วนเมืองในครั้งนี้เป็นการผลักดันของพรรคประชาธิปัตย์ล้วนๆไม่มีพรรคการเมืองอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องเลยเป็นการกระทำเพื่อสนับสนุนให้พรรคพวกที่เชื่อว่าเป็นคนดีเข้าสู่อำนาจแบบผิดๆไม่เป็นประชาธิปไตยผ่านกลุ่มบุคคลที่เป็นสาวกของพรรคประชาธิปัตย์ที่เรียกตัวเองว่ามวลมหาประชาชนเรียกได้ว่าพรรคประชาธิปัตย์กำลังนำเสนอระบอบการปกครองที่ไม่เป็นประชาธิปไตยใช่หรือไม่ ถ้าพรรคประชาธิปัตย์มุ่งที่จะเล่นการเมืองในสภาไม่เล่นการเมืองข้างถนนไม่แห่ไปปิดสถานที่ราชการเช่นเดียวกับพรรคการเมืองอื่นๆทั่วประเทศที่ลงสมัครรับเลือกตั้งประเทศชาติประเทศชาติก็จะไม่ต้องเสียหายการท่องเที่ยวก็จะไม่ตกต่ำพี่น้องประชาชนก็จะทำมาค้าขายกันได้สะดวกตลาดหุ้นไม่ซบเซาและที่สำคัญที่สุดชาวนาก็จะได้รับเงินค่าจำนำข้าวตามปกติไม่ต้องเดือดร้อนเช่นทุกวันนี้ใช่หรือไม่ หากการป่วนเมืองครั้งนี้นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีไม่ขัดต่อระบอบการปกครองของไทยไม่มีการสูญเสียชีวิตผู้คนพรรคประชาธิปัตย์ย่อมได้อานิสงส์จากการกระทำแต่ถ้าผู้คนทั้งฝั่งม็อบและเจ้าหน้าที่บ้านเมืองรวมถึงพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์เกิดต้องบาดเจ็บล้มตายขึ้นมากกว่านี้หรือมีจลาจลกลางเมืองเกิดขึ้น พรรคประชาธิปัตย์จะต้องออกมายอมรับว่าเป็นแกนนำที่พามวลชนออกมาสู่การสูญเสียเช่นนี้ และเมื่อดูจากรูปก็น่าจะสื่อให้เห็นทั้งองคาพยพของม็อบและแนวร่วมได้เป็นอย่างดีว่ามีใครบ้างที่เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างเงื่อนไขเพื่อยกระดับความรุนแรงให้มากขึ้น หากเป็นพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตยออกมานำมวลชนด้วยตัวเองแบบนี้แล้วก็ต้องรับผิดชอบการกระทำของพรรคพวกตัวเองด้วย